โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ LOSER Channel กันอย่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละคร Airi กันให้ดูนะครับผม ก็ Airi คอม patch นี้ปรับมา ถึงจะโดน nerf มาแต่ก็ยังโหดอยู่ดีครับผมสำหรับ patch นี้ครับแป๊บดูไอเทมกันเลยดีกว่า ไอเทมของ Airi ก็ ที่ผมเอาออกมาคือเป็น Airi เล่นฟาร์มนะครับผม ที่ออกมาให้ท่านผู้ชมดูกัน ก็จะเป็นเซตไอเทมตามนี้นะครับผม ชิ้นแรกจะออกเป็น Soul Reaver นะครับผม ใครจะออกเป็นธนูฟาร์มก็ได้แล้วแต่ครับผม แต่ผมว่า Airi มันต้องออก Soul Reaver เพื่อเน้นการโจมตีแรงนะครับผม ชิ้นต่อไปก็รองเท้ากินเกมแน่นอนต้านทานสถานะ ชิ้นที่ 3 จะออกเป็น Curl of Day นะเอามาตัดเลือดนั่นเองเพราะ สมัยนี้ต้องออกตัดเลือดพวกตัว offlane มันโกงครับ มันดูเลือดยับเลย ส่วนไอเทมชิ้นที่4ก็จะเป็น Oni Arm นะครับผม ชิ้นที่ 5 ก็เป็น Fire Two ครับเอาออกแรงไปเลย Airi เราไม่ออกป้องกันนะครับผมเพราะเรา เน้นล้วงแล้วตีดูเลือดเอาคืนนะครับผมชิ้นท้ายก็เป็นเกราะตายเกินนะครับผมหรือใครจะเปลี่ยนเป็น Maiden of Troy ก็ได้เกราะกันเวทแล้วแต่คนทุกคนเลยครับว่าจะออกยังไงแต่ผมออกเป็นเกราะตายเกินนะครับผมไปดูพลังแฝงสำหรับ Airi กัน พลังแฝงของ Airi เราก็ตามนี้นะครับผมเราจะออกเป็นตายเกินนะอันแรกเราก็เป็น Mark of Four นะครับก็คือ skill กดแช่แข็งนั่นเองนะครับ ออกมาไว้ใช้ อันที่สองก็เป็นการไลเกอร์นะครับผมเพราะเมื่อสังหารจะเพิ่มพลังโจมตีไปด้วย แล้วก็คืนชีพครับผม อันต่อไปสีแดงนะเราจะเลือกเป็น Shadow Blade นะครับผมเพื่อเคลื่อนที่แล้ว การโจมตีจะสร้างโบนัสความเสียหายด้วย อันต่อไปก็เลือกเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะพลังแฝงจะเป็น Deadly Claw นะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ Airi นั่นเองก็พลังแฝงผมก็ออกตามนี้นะครับผม ไปครับไปดู Airi ฟาร์มกันในเกมกันเลยครับผมไป โอเคครับ เรามาอยู่กันในเกมนะครับผม เราเช่นไร ก็ เราก็จะอัพ skill 1มาเป็น skill แรกนะครับผมค่อยๆปา เพราะถ้าเกิด skill 2จะพุ่งต่อได้ก็ต้องมี skill 1ครับ ก็เลยอัพ1มา ผมก็ฟาร์มจากมังกรเล็กไปมังกรใหญ่นะครับผมเพื่อไปเติม ไฟเพื่อช่วยในการ carry บวกนะครับผม ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม อันนี้เป็นตัวละคร late game นะครับตัวนี้นะผมต้องรอมีไอเทมสักหน่อยครับผม แล้วเขาจะเก่งขึ้นมานะครับผมสามารถแบกเพื่อนได้นะผมว่าตัวเนี้ย ก็ขอโทษที่ภาพอาจดูไม่ลื่นไหลครับ frame rate ผมแกว่งไปแกว่งมามากเลย ก็ไอริเป็นตัวละครที่ขนาดโดนปรับเรื่อง ulti มาแล้วนะผมก็ยังโกงอยู่ดีนะสำหรับ patch นี้ นะ ก็ผมว่ามันก็โกงอยู่ดีครับสำหรับ patch นี้ แต่ patch หน้าน่าจะโดน nerf แน่นอนครับ มันโทนอะ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม ไปครับจังหวะนี้โจ๊กเกอร์เขา อ้าวเอาดิ ผมปาดาวกระจายไม่โดนอีกโอ้โหเอาแล้วเอาโอ้ยผมงึงงักงึงงักอีกโอ้ยโดนกิลเดอร์ตบ โอ้โหผมลวนแล้วผมลวนแล้วถอยกันถอยกัน ถอยกันโอ้เจ็บเจ็บ จังหวะนี้ร่างต้องการความช่วยเหลือผมไปแล้วอะจังหวะนี้ ปา skill หนึ่งไม่โดนไม่เป็นไร ulti ไปดิได้มาโจ๊กหนึ่งโจ๊กหนึ่งแล้วเอาดิกิลเดอร์สองอะโอ้โห เก็บสองครับจังหวะนี้อ้าวมูราด ไม่ทัน โอ้ยมันปาใส่ผม แล้วก็ตี คีบก่อน ก็ต้องพยายามนะครับผมค่อยๆฟาร์มค่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยเพราะตัวละครเราไม่ได้แบบเก่งต้นเกมนะเก่งช่วงท้ายเกมนะครับผม ก็ต้นเกมอย่าพยายามบวกมากนะครับผม รู้สึกกลางจะมีประเด็นนะจังหวะนี้ ปลาเข้าพุ่มไม่มีเช็คก่อน ไปจังหวะนี้รอกันรอกัน มีคนไหมอ้าวมีโจ๊กปลาไปเอาแล้วเปิด ulti โอ้โหโอ้โหไม่มีใครตามผมแช่แข็งเลยครับจังหวะนี้สวยมีคนตามสวยได้ว่ะเกือบแตกไหมนะแตกไหมโอเคครับยังรอดอยู่ เมื่อกี้ถ้าไม่มีคนตามผมเละ เรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้ มากับบ้างครับ อ้าวกิลเดอร์โอ้ยผมปาไม่โดนแล้วไงอะเอาดิกิลเดอร์ไม่รอดอยู่แล้วโอ้โหตายนิ่งๆไปไม่ต้องใช้ ulti ครับ ปล่อยเลยปล่อยไปเอาดิ เอาดิปาไปเรียบร้อยสวยได้มาอีกหนึ่งตัวโอ้โหยังโหดอะ แต่ผมก็ ตายไปสองแล้วเนี่ย อุ้ยมูราดมาช่วยสกัดก่อน เอาปลาโดนเอาแล้วไงอะเอาดิเปิด ulti แล้วไงอะฮะเอาพุ่งเอาดิแดดตีแดดตีเอาดิมูราดว่าไงซึกโอ้โห โอเคยังครับยังได้มูราดคืนอยู่โอ้โหพี่กี้ เมื่อกี้ผมพลาดเฉย โอ้ยแต่ก็ได้อยู่ครับจังหวะเมื่อกี้ กลางมีบ่วงนะ เอาแล้วดิผมล้วงซาต้าเอาโดนด้วย ulti มันลบทัน เอาเลยรอซาต้าเครื่องลงเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัว เอาดิโป้จ๋าดิโป้ไม่ทันไม่ทัน ถอยก่อนถอยก่อนบ้านโดนตีเดอะดิโป้สึกจะไม่ยอม ยอมเถอะ ปา skill หนึ่งตอนครับตอด มูราดมาปาไปสวยหนีหนีหนีก่อน โอ้ยคิวเดอร์อ้าวคิวเดอร์ลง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 แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคได้อยู่เอาดิเอาแล้วผมบิงบิงตี คิวเดอร์โอเคได้อยู่โอ้โหสวยโจ๊กเกอร์ก็มาโอเค เห็นไหมครับโอ้โห ก็เทคนิคนะครับผมปาดาวกระจายตีแล้วก็บิงแล้วก็ตีบิงแล้วก็ตีปาดาวกระจายอะไรแบบนี้ครับผมแนะนำให้แบบนี้นะครับผม เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเรา ตีแล้วก็บิงบิงค่อยตีอันนี้ไม่คุ้มนะครับผมไม่งั้นเราจะพุ่งได้ไม่ค่อยกี่รอบเองไม่กี่ครั้งอะครับผมแนะนำให้พุ่งแล้วตีพุ่งแล้วตีครับผมมันจะแรงมากเป็นการ combo นะครับผม ก็พยายามใช้ดาวกระจายให้โดนนะครับเทคนิคง่ายๆถ้าไอริปาดาวกระจายโดนก็จะรี skill 2นะครับผมนะครับ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วจะทำให้เรา blink ได้เรื่อยๆแล้วผมถ้าปาดาวกระจายโดน เทคนิคไม่มีอะไรยากครับคือต้องเน้นให้ใช้ปาดาวกระจายโดนนะครับผม ลูบูลูบูอ้าวอยู่สองอยู่สองแล้วไงกด ulti บวกดิ โดซีซีโอ้โห โดซีซีเรียบร้อยแล้วโอ้โหเห็นไหม ก็ไอรีถ้าโดนซีซีเยอะขนาดนี้ก็บิงสู้ไม่ไหวนะครับผมตีดูดเลือดอะ เพราะมันจะไอริตีแล้วดูดเลือดด้วยครับไม่ไหวจริง ว้าวเกิดละไปช่วยกลางกัน ว่าไงอ้าวกิลเดอร์ไม่รอดนะกิลเดอร์ก็ไม่รอดผมรอดักว้าวกลับมาว้าวกลับมานั่นแหละโอ้โหสวยโอ้โหเอาละครับ เริ่มมีเทปผมเริ่มเกิดแล้วครับผม ก็มาอธิบายต่อนะครับผม นะเกี่ยวกับไอรินะครับผมที่ถ้าเกิดเราโดนซีซีเยอะเราก็จะไม่สามารถ blink ได้นะครับผม อย่างเช่นฉากเมื่อกี้ฉากที่โดนกิลเดอร์เราก็ เดี๋ยว blink แล้วตีดูดเลือดไม่ได้ครับผมเพราะไอริสามารถดูดเลือดได้ เราก็พยายามอย่าโดนซีซีมากนะครับผมไม่งั้นเราจะ blink สู้ไม่ได้เลยตีดูดเลือดไม่ได้ครับผม นี่ก็เป็น เทคนิคที่ทุกคนน่าจะรู้กันแต่ผมก็บอกไว้ก่อนนะครับผม เพราะผมว่าทุกคนก็รู้กันหมดแล้วสำหรับคนที่เล่นไอรีแล้วคนที่ยังไม่รู้ก็สามารถ แนะนำการเล่นของผมไปสามารถปรับเปลี่ยนและ นำไปใช้กันได้นะครับผมคำแนะนำเลย นะครับผม นี้ปลาในพุ่มโอ้ยเจอกิลเดอร์โอ้โหกิลเดอร์ตบอย่างแรงครับ ผม ulti คูเอาดีเนี่ยโอ้โหขัดนะครับโดนซีซีไม่ไหว อันนี้ตีดูดเลือดโอ้โหดูดเลือด1,300กิลเดอร์ก็ไม่รอดเนี่ยเห็นไหมบิงก็ตีโอ้โห ยังโหดนะครับโอ้โหวิกี้ กิลเดอร์ก็ไม่รอดเนี่ยเลยเข้า late game นะครับผมเราสามารถแบกได้ละ แล้วก็มี item สามารถเราตีแรงได้แล้วครับผมตอนนี้ก็สามารถ1-1ได้กับทุกตัวแล้ว5-1ก็ผมว่าก็ไหวนะ ถ้าล้วงดีๆ ตัวนี้รอโจ๊กครับโจ๊กมาเรียบร้อยโจ๊กไม่รอด ulti ไม่ทันได้กด skill 2ก็หายไปตี เห็นไหมครับ1-1ได้หมดแล้วตอนนี้ โจ๊กยังไม่ได้ทันกด skill 2ก็หายแล้วครับ กลางจะมีบวกนะ Airi เปิดริวโนอิคาริเข้าไปแล้วก็หายไปอีกหนึ่งริโป้เราแทงป้อมอยู่เอาดิตีไม่ยั้งเอาโดนนั่นนะถอยกัน โอ้โห ป้อมตีแรงครับผมเมื่อกี้รับเป็นได้แล้วเมนเลยนะ ไปครับวาร์ปกลับบ้านกัน เฮ้ยวาร์ปไม่ได้แล้วช่วยเพื่อนตีมังกรนะครับ ฟาร์มได้ดีต้องเอามังกรครับแล้วช่วยเพื่อนตี โอเคครับเก็บไข่กันไข่ดัด อันนี้เราก็ได้วาร์ปกลับบ้านแล้วครับ อุ้ยริโป้ไม่ให้กลับไป วาร์ปเนียนๆกัน รู้สึกบนจะมีประเด็นนะครับผมเราบิงไป ปาดาวกระจายโดนอันตีไปทีนึงเรียบร้อยเก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสองแล้วเก็บสามไปอีกสามตัวโอ้โห คือชาตินี้โอ้โหต้องติดไฮไลท์แล้วโอ้โหยังโหดริโป้จ๋าอ้าว slow ไว้ slow ไว้เราดันป้อมดีกว่า ริโป้จะหนีไปไหน อ้าวโดนแล้วก็ตามยาวนะดิริโป้เอาแล้วไง ให้ดูเลือดอู้ปาดาวกระจายไม่โดนต่อให้แล้วกันเอาดิตีโอ้โหสู้สกัด เรียบร้อยครับน่าจะจบแล้ว ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบอ้าวกิลเดอร์ อ้าวเรียบร้อยดิ ulti ไปเรียบร้อยกิลเดอร์ก็ไม่รอดโอ้โหเอเจนเลยทีเดียว ก็อย่าลืมคำแนะนำครับพยายามใช้ skill หนึ่งให้ดูนะเอ้ยให้โดนนะครับผม ถ้าเราใช้ skill หนึ่ง โดนนะทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นเราสามารถ blink ครับแนะนำให้ฝึกไว้เยอะการปา skill หนึ่งครับผมเรียบร้อยจบลงไป แจกเยอะแต่เราก็แบกได้นะครับเนี่ย โอเคครับตัดไปดูช่วงสรุปถ่ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิป Airi ฟาเป็นไงมาครับโอ้โหผมแจกไปเยอะมากเลยแต่ก็กลับมาแบกได้อยู่ครับเมื่อเพื่อนแจกเราเลยต้องแบกแทนก็เป็นไงครับเป็นตัวละครที่ late game นะครับผม ต้นเกมอย่าเน้นอย่าบวกมานะครับผมยิ่ง late game นะครับ Airi จะเป็นตัวละครที่เก่งมาก็ขอเมเทมก่อนเพราะมันตีเป็น true damage นะครับผม สามารถแบกเพื่อนได้เลยนะครับผมก็แนะนำมาให้แบนนะครับสำหรับ ซีซั่นนี้แต่ใครที่เล่นเป็นก็เอามาเล่นนาเป็นตัวละครที่โกงจริงๆนะสำหรับตัวนี้ กองมาโพผมให้เดียวกับโทนเลยนะผมว่านะ ก็สนุกกันไหมครับคลิปนี้หรือมีสาระพอไหมครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวตัวละครตัวไหนก็สามารถบอก กันได้นะครับผมคอมเมนต์มากันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกลับมาดูกันด้วยผมกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ